มีเฮือมันกุยนะ อ่าต่อ
มาวีดมันอันนี้
อันนี้บ่ มาพี่มันบ่นั่นนะ
เสี่ยวมาก
ต้องแฮมแล้วมันนี้ทุกคน โอ้ กลิ่นหอมใจซอยแล้วบัดนี้ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน สบายดีปีใหม่เด้อทุกๆคน เอา มื้อนี้ก็เราสิไปหาตูดกันทุกคน งานเฮ็ดขวัญนะ เพิ่นพี่น้องคือนี่ทุกคน เอาเป็นเลิกก็ติดตามรับชมเด้อ เขาเจ้าว่าลมเบ้ทุกคนไปหาตูดกัน โอ้เพิ่นเขาเจ้าลมเบ้ก็จะพูดทุกคน เหนือเหินคอยหน่อยนึงนะ สิงตูอยู่พูดทุกคนนะ มาแล้วก็ตูดเราได้นี่เลย <laughs> ต้องเข้าไปโอ้ ว้าวต้อง
เสียบวะ
เนื้อทั้งหมดทุกคนเขาเสื้อนะ ตอนเนื้อทั้งหมดนี่ มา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  โอ้ เจ้าภาพ
มาในยูทูบเบอร์ไลน์
อืม
เมื่อยลูกแล้วบ่
ยังแล้วน่ะทงฮะ จะมันการห้อยลีนะ
อืมผักอันนั้นอืม เขาตอนต้มน้ำหอนโล แบทุกคน แกะ โอ้ตัวไม่เยอะไปเลยนะ พอโคทั้งหมดอยู่ทางหลังบ้านนี่
เออมันอันนั้น
คุณแห้งแล้วเนาะ มันทันซิมอ่ะ
เฟื่องไปแล้ว
อืมแต่
โยบ่จำนี้แล้วก็
น้ำฮ้อนแล่นกายคือ
อืม
เอาอยู่เด้งเลย
ปั่นมันง่าย
เออตอนเลิกหดมันดกดก
เอาซ้ำหัวปั้นนั่นแหละเบง ควาย
ควายควายยังบ่ซ้ำ
จ้อยละเบนะมัน
โลโหนมันกำลังสิแล้วยังคอมหน่อยหนึ่งทุกคน จะน้อยสิได้เผาเลย พอโคกา ห้าหกคนมานี่ เผามันแฮมๆแบบนี้
ไหวก็แล้วเนาะ
ผ่านสามเป่าเฮามือมันไปเก็บเซฟ
ไอ้ตอนนี้ใหญ่แล้วเลย
โอ้จีแล้วเลยโอ้จีคือ ถูบัดนี้โอ้อันนี้ว่าพอโคนะ
เอาตัวนี้ไปได้นี่
เฮ็ดแซ่บๆได้
พักได้ตัวนั้นนะ
โอ้มีเฮือมันกุยนะ อ่าตะ
มาวีดมันหน่อยมั้ย
อันนี้บ่ มาวีนบ่นั่นนะ
เสี่ยวมากได้นี่นะ
<laughs> แพทย์เจ้าเจ้าจัก
มันแล้วมัน
อืม
โอ้ว่ากูมากมึงเอาเม่เพื่อนเสี่ยว
โอ้ทางนี้ก็ ลาบเลิศก็ไม่ ตับหวาน คักบ่ เบิ่งซิมมึงดู
อยากเห็นไหมเลย
ยิ้มไปหน่อย
มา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 
จี้แม่มา
โตไปกิน
อืม ทางนี้ก็ซอยอยู่ อ่าต้อง
แต่ไม่กูเอาไปเอาหมูมึงยังสิมาตามหลังมึงยังมาเลยเหรอ
มามามา
แต่เขาว่ากินลายไปนั่นแหละ แต่เขาว่ากินลายกินลายอยู่ ยกมือเลยป่ะนี่เราไม่ได้กินเลย
เรื่องของแก้มนะกลางกับเยอะ กลางกับเยอะของแก้มเยอะแก้มกินเบอย่างเดียวได้
จีนสดๆซอยใช้เลือดนะ
<laughs> พอแล้วที
อ่าต้อง
เดี๋ยวมึงเอาของแก้มมึงก็กลับถึงมือเลย
ผูกแขนโหปั่นไม้ทุกคนเอ้ยผูก รถไม้ โอ้เจ้าผู้เห็นอยู่ในพี่ เบิ่งก่อน
เบิ่งลูกเบิ่งหลานแต่นี้ก็ไป นั้นว่าญาติทัศตะวันตกข้าพเจ้าได้ยกถุงเงินถุงคำมาเอาซอนั้นว่าญาติทัศบ้านอ้อข้าพเจ้าได้พระพระขันแก้วนั้นว่าญาติพระแพรโตเตือนไปประนอมจอมมณีข้าพเจ้าได้ช้างม้างูควายเรือลายเต็มข้อข้าเจ้าออกจากบ้านให้ได้ขี่มาพอกข้าเจ้าออกจากบ้านให้ได้ขี่มาพ่อนนอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมันโทษโทษหาจะมาฟาดมาหาจะ
เออผู้เห็นแล้วมันนี่ก็ทุกคน
แต่ว่ายังมาได้เงินทิพย์ หาในครั้งคู่มูลาน รอบักเธอเลยเฮินแล้ว ไปนั่งพูดแล้วปะ
ไม่ปีไม่
เฮ้อเฮ้อนั่นนี่
เดี๋ยว
ไก่ผู้ตัวทอดตัวสูงไก่ผู้สูงตัวทอดช้างมาหับเก้าเท่าปันท่านี้ต่อไปเจ้าอยู่ดีแม่
ผู้ไปอยู่นะผู้ไทยผู้
เป็นแล้ว โอ้ยเป็นนี่นะ
เร็วเร็วกันเยอะจุ๊บโต ข้ากระชับ ข้ากระชับข้ากระชับ ข้ากระ
เห็น ขวัญน้อยเฮ็ดขวัญนั้นทุกคน
ไม่ลามา
เ
มีแต่โชคอายุมันขวัญยืนเด้อไปหาเงินเด้อโชคเพิ่มมาเยอะเจ้าเพิ่มมองมันยืนมันยืนเป็นลูกเป็นหลาน
สาธุ สิลืมซาซามัน อ่ะ ย่อผ้าขาววันนี้ทุกคนปุ๊ เฮ็ดวิวเบิ่งหกปั้นกันทุกคน เฮ็ดขวัญหกปั้นแล้วก็เฮ็ดขวัญคนแน่นะ ปีใหม่ทุกคน รถไถใหม่นะ เบิ่งหกปั้น ของไทยทุกคนเลย ซุปเปอร์อหย่างวะ ซุปเปอร์แลมโบทุกคน ของไทยนะ จักจักฟุตทุกคนเลยบ่ฮู้จักเลย ราคาอยู่ลาวนี่ แพงพอสมควรเลยทุกคนเลย ประมาณ แสนเจ็ดทุกคน คร่าวๆนะหงปั่นกับ จักรนี่นะ ไม่ไหลรถไถนะ ถ้าหงปั่นนี่ประมาณ แสนเจ็ดทุกคนแสนเจ็ดแสนแปดนะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้าโคแบก็มานี่ทุกคนสิแล้วแล้วปะนะโอ้นี่ปลาตะหอมขนาดมักเคิงโฮซิเคอร์เนาะ
เออ
อ่าตะ <laughs> ครบสุดใบมะกรูด
เทศครบชุดได้มัน ใบมะกรูด
อ่าตะ
น้ำมันหอยซีอิ๊ว
เคิงครบทุกคนเลย
รสดี
ห่านอ่าทันสุกจัง
โน่ขนาดนั้น
ทันสุกก็หอมมาแล้วนี่นะปิ้งเอาอ่าตะแฮมแล้วมันนี่ทุกคนโอ้กลิ่นหอมซอยๆแล้วบัดนี้ก่อไฟก็เติมตลอดได้แฮมหุยๆเสียบัดนี้
อ่าว่าแล้วแซ่บคือคนมักนะ
โอ้ ฟิวบรรยากาศหนังชิวๆฟักแห้งไม่ได้ได้รุ่นนี้เนาะเอาอ่าต่ออ่าซิมมันก่อนทุกคนอ่าต่อเจียวบีเจียวเพนะนี่นี่อืมสุดยอดสุดยอดปีงขามแข้งขามอ่าต่อ
ยอด
เยี่ยมอืมย่างขึ้นเรื่อยๆทุกคนเลยพอโคเลยเฝ้าต่อไฟโอ้ทางนั้นหนังเย็นแบบชิวๆทางนี้ก็ซอยอยู่ซิมมึงแล้ววะฮะ
ชิมเลยสุดยอดรสชาติ
โอ้
ว้าวแซ่บขนาด
มือ สีมือผู้มาร์กได้อันนี้ได้ถือว่าได้ทุกคนเลย
ครับเซฟง่ายเลย
<laughs> ซิมนุกเออ อืม
เออมาเด้
แก้ข่าวกันมาเลย กินอยู่บ้านเจ้าของให้สุภาพเนาะ
อยู่นอกก็คืออยู่ อยู่ไกลอยู่ไกล
อืมไป
เป็นแดดนะ
นี่มานั่งนี่ก็ได้ยับตัวนี้ มานั่งนี่ก็ได้
แดดได้ไหมแม่นอย่าไปนั่งเพื่อเลยอย่าไปนั่งตรง
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ เอาน้ำบ่
บ่ได้
สุดยอดสุดยอด
คนละกินได้เด้แน่นี้เชอะ
เป็นแล้วดี ก่อนเข้ามาเลยทุกคนเลย สิมาตูดบอลไม่ก็ ตูด เพื่อนหมู่ก่อนทุกคน หมู่อยู่เห็นพร้อมเดียวพุ่นนะ เอาสำหรับทีมนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนขอบใจที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบนะ คลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคน สบายดี